มีน้องคนหนึ่งบอกว่าป้าพาทำกระเป๋าสตรอเบอรี่หน่อยค่ะ แล้วก็แคปวิดีโอของต่างประเทศมานะคะ ป้าก็เลยลองแกะออกมาดูนะ ทุกคนพอแกะออกมาแล้วมันเป็นกระเป๋าใบเล็กๆเองทุกคนเนี่ยได้ใบขนาดนี้แหละ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ นี่ กว้างเกือบ10เซน กว้างเกือบ10เซน9เซนกว่านะ แล้วก็ยาว 11เซนทุกคนมันน่าจะได้กระเป๋าใส่เศษสตางค์ตอนดูแรกๆก็นึกว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายใบใหญ่แหละ แต่พอถักออกมาแล้วมันได้ใบแค่นี้นะทุกคน เขาก็ใช้ไหมสี่พาย2เส้นควบนะคะ แต่ว่าสี่พายของป้าไม่มีสีเนี่ยป้าก็เลยใช้3พายนะคะ วิธีใช้3เส้นจากไหมกลุ่มเดียวทำยังไงคะ ก็ดึงออกมา ดึงออกมาเนี่ย ดึงออกมาแล้วก็ทบกันไปทบกันมาให้ได้3เส้นแบบนี้นะคะ ทบกันไปทบกันมาให้ได้3เส้น เสร็จแล้วเราก็ถักไปถักตรงปลายนี่แหละ ถักไปถักไป พอเราถักไปถึงตรงที่เราทบกันไว้เนี่ย เราจะเห็นห่วงเห็นไหมคะ เราก็เอาอีกเส้นหนึ่งลอดห่วงนี้มา ลอดแล้วก็ดึงไปอีก ดึงออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยดึงลอดห่วงตรงนี้มันก็จะได้ออกมา3เส้นอีกนะคะ เราก็ดึงไปยาวๆ แล้วเราก็ค่อยๆถักไป ขึ้นโซ่มา2โซ่ค่ะทำโซ่ไป2โซ่นะ แล้วก็ลง x ไปในโซ่แรกค่ะ ลง x ไปในโซ่แรก 3x นะคะ 3x ก็จะเป็น w นั่นแหละเนี่ยที่ทำ w ไว้นะคะ ลง x 3 ครั้งบนหลักเดียวกันก็จะเป็นตัว w w เสร็จแล้วก็โซ่1แล้วก็พลิก แถวที่2ทำเป็น v x แล้วก็ v นะคะ v ก็คือลง x 2 ครั้งบนหลักเดียวกัน v แล้วก็ x แล้วก็ v v x v ก็คือส่วนขยายจะเป็นส่วนด้านข้างนะคะ ข้างทั้งสองข้างจะเป็นตัว v ทั้งสองข้างเลย นี่ข้างนี้กับข้างนี้จะเป็นตัว v นะ วิธีขยายมีแค่นี้เลย แล้วก็พลิกกลับ พลิกกลับเสร็จก็เอา v ไว้ที่หลักมุมเหมือนเดิมค่ะ แถวที่3ก็จะเป็น v แล้วก็ 3xv ลง v ไปที่มุมก่อน1หลัก แล้วตรงนี้ก็ลง x x x แล้วหลักสุดท้ายก็ลงเป็น v ก็คือ v จะอยู่มุมทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ถักไปตามแพทเทิร์นเลย มีแค่นี้เลยทุกคนง่ายๆ 3x แล้วก็ 1v นี่เห็นไหมป้าถักมาจนถึงตรงปลายแล้วนะคะ ถึงตรงปลายแล้วก็เอาไหมลอดแบบนี้แล้วก็ดึงไปไกลๆ ถักได้นานๆ นี่แล้วเดี๋ยวพอเราถักมาถึงตรงปลายอีกเราก็ดึงลอดอีกนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ใช้ไหมกลุ่มเดียวแล้วอยากทำให้เป็น3เส้นนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไหมสี่พายอ่ะถ้าเป็น2เส้นควบมันจะพอดีแล้วนะทุกคน ถ้าเป็น3เส้นมันจะใหญ่ไป แต่ถ้าเป็นไหม3พายของป้าเนี่ย ไหม3พายมันเป็นไหมเส้นเล็กไง2เส้นมันจะเทียบเท่าไหม4พายเส้นหนึ่งพอใช้3เส้นมันจะพอดี โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งเสร็จก็พลิก พลิกเสร็จแถวที่ 4 ก็จะเป็น V แล้วก็ 5x V ก็คือ V จะอยู่ด้านข้าง V แล้วก็ 1 2 3 4 5x แล้วก็ 1 V เอา V ไว้ด้านข้างทั้งสองข้าง แล้วตรงกลางก็จะเป็น x ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตาม pattern พอมาถึงแถวที่ 7 นะคะ แถวที่ 7 จะไม่ถัก V ก็คือถัก 13x เลย ถักตาม pattern ไปเลยนะคะ 13x แล้วแถวที่ 8 ค่อยถัก V ใหม่ V 11x V แถวที่ 9 ถัก 15x แล้วก็แถวที่ 10 V 13x V นะคะ แถวที่ 11 17x ก็คือถักตาม pattern ไปเลยนะทุกคน จนมาถึงแถวที่ 12 V 15x V แล้วก็พอแถวที่ 13 ถึง 17 เนี่ย ถักเป็น x อย่างเดียวเลยนะคะ ทั้งหมด 19x มันจะเป็นช่วงนี้นี่ แล้วพอแถวต่อไปแถวที่ 18 ก็จะเริ่มเปลี่ยน V ที่ควรจะเป็น V ก็เปลี่ยนเป็น A ตัว A เนี่ยมันจะลดให้แคบลงแบบนี้ ลดตรงช่วงที่เป็นหัวกระเป๋านะคะ ป้าถักมาจบถึงแถวที่ 8 แล้วนะคะ V 11 x V นะคะ แถวที่ 8 เสร็จแล้วก็แถวที่ 9 โซ่ 1 โซ่ 1 เสร็จก็พลิก พลิกเสร็จแถวที่ 9 ถัก 15x ก็คือตรงมุมไม่ต้องใส่ V นะคะ ก็คือถักเป็นแค่ x ธรรมดา 15x ป้าก็ถักมาได้ถึงแถวที่ 12 แล้วนะคะ V 15x V ต่อไป 13 ถึง 17 ถัก 19x ก็คือตอนนี้ได้ความกว้างของตัวกระเป๋าแล้วนะคะ นี่ได้ประมาณนี้แล้วนะ ก็คราวนี้ก็ถัก x ตรงขึ้นไปตรงนี้นะคะ 5 แถวค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 18 แถวที่ 18 ก็จะเริ่มลดเป็น A นะคะ ตรงด้านข้างที่เคยเป็น V ก็จะลดเป็น A ให้มันโค้งๆเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกก่อน อะไรร้องทำไม A แทงลงไปที่หลักมุมนะคะ เกี่ยวขึ้นมาแล้วแทงลงไปอีกหลักหนึ่งเกี่ยวขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงลอดทั้งหมด 2 หลักมันก็จะเหลือหลักเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก x ไป แล้วก็ไป A ไว้หลักสุดท้าย 2 หลักสุดท้ายอีกทีนึงนะคะ ป้าก็ถักมาถึงแถวที่ 19 แล้วนะคะ A หลักสุดท้ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกอีก แล้วก็แถวที่ 20 ก็ A อีก A หลักแรกเหมือนเดิมนะคะ A 2 ด้าน หลักแรกแล้วก็หลักสุดท้าย หลักตรงกลางก็ถักเป็น x ไปปกติเลยค่ะ ก็ถักไปอีกจนถึงแถวที่ 21 นะคะ ป้าถักมาครบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอดีกันเป๊ะเลย ทีนี้แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 22 จะเป็นการถัก x แบบถอยหลังนะคะ ก็คือถัก x ถอยหลังกลับมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลงถอยหลังมาแทนที่เราจะเดินหน้าไปเรื่อยๆ เราเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ลงขยับมาเรื่อยๆ ก็ถักถอยหลังไปจนรอบเลยค่ะ พอเสร็จได้เป็นแผ่นมาแล้วนะคะ ก็ตัดไหมแล้วเดี๋ยวก็ไปซ่อนไว้ข้างในนะคะ ทีนี้ก็ทำลายเป็นเอาสีขาวมาเย็บให้เป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มาทำตรงนี้นะคะ ส่วนของสายนะ ไม่ใช่สายกระเป๋านะ ส่วนของด้านขอบกระเป๋านะ ก็ทบไหมเป็น3เส้นก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะ 1 2 3 4 5 โซ่5แล้วก็แทงกลับมาโซ่ที่4ทำเป็น 4x นะคะ โซ่5แล้วก็ 4x พอ 4x เสร็จแล้วก็โซ่1แล้วก็พลิกแล้วก็ถักกลับมา 4x อีกเหมือนเดิมนะคะทำเป็นสายนั่นแหละทุกคนทำเป็นสายแบบง่ายๆนะคะ โซ่1แล้วก็พลิกแบบนี้แล้วก็ลงเป็น 4x ทำไปทั้งหมด 49 แถวค่ะ นี่นะคะ พอโซ่1เสร็จก็พลิกพลิกเสร็จก็ถักกลับไปกลับมาให้ได้ 49 แถวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสอยติดด้านข้างนะคะสอยตรงขอบนะคะ เราก็วางเวลาวางตรงสายเนี่ยก็วางให้หลบลงไปใต้ของ x ที่ถอยหลังนิดนึงนะคะ ให้เขาลงไปอยู่ ต่ำๆนิดนึง เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นนูนไงให้เหลือตรงนูนเนี่ยเป็นลายขอบกระเป๋าไว้นะคะ เนี่ยตรงนี้ตรงที่เราถักเนี่ยมันก็จะหยักๆนิดนึงส่วนตรงนี้มันก็หยักๆนิดนึงเหมือนกันก็วางให้มันเข้าล็อกกันไปแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงขึ้นแทงลงค่ะ ก็สอยให้มันติดกันเฉยๆนะคะสองข้างให้มันติดกันทั้งสองอันเลยนะคะ เราก็หลบปลายไหมซ่อนปลายไหมเอานะคะ คือเย็บยังไงก็ได้แหละเย็บให้มันติดกันนั่นแหละทุกคน <laughs> นี่แหละเด็ดข้างนี้ใช่ไหมเราก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาเย็บนะคะ แต่อันนี้ป้ายังไม่ได้สอยสีขาวเลยเดี๋ยวป้าสอยสีขาวก่อน ก็ค่อยๆสอยไปค่ะ แล้วก็เอามาประกบกันนะคะ